ก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาทำการส่งคืนสินค้า นะที่ว่าสั่งซื้อมาจาก Lazada จากร้านค้าแห่งหนึ่งนะมาเป็น power bank ตัวนี้ครับผม แล้วคราวนี้ปรากฏว่าสินค้าที่มาเนี่ยมันไม่ตรงตามสเปคที่เราต้องการครับเพราะว่าเราสันนิษฐานว่ามันคือของปลอม ก็คือของลอกเลียนแบบเนี่ยครับ ที่ร้านค้าเขาจัดส่งมาให้เราแต่สินค้าที่เราอยากได้คือเป็นของแท้ของ e-loop ครับที่อันนี้นะครับจะเป็น power bank ของ e-loop เนาะ อี ยี่สิบเก้า แต่ปรากฏว่าที่ได้มาเนี่ย มันมันเหมือนของก๊อปครับก็เลยต้องการส่งกลับคืน ก็ขั้นตอนที่ทาง Lazada ให้เราทำนะครับในการส่งคืนก็ ก็จะมีแบบว่า เข้าไปกรอกรายละเอียดก่อนนะฮะแล้วก็ทำการยกเลิกแล้วก็ขอส่งคืนร้านค้าในตอนแรกเลย เข้าไปที่เว็บของ Lazada ครับแจ้งแอดมินก่อน นะว่าสินค้าตัวเนี้ยมันไม่ตรงตามสเปคที่เราต้องการ จากนั้นเราก็เข้าไปที่หน้า เขาเรียกว่าหน้าส่งคืนสินค้าครับในคำสั่งซื้อนั่นแหละ เราเข้าไปกดยกเลิกนะครับแล้วก็ ทำการขอโค้ดนะครับทางทาง Lazada เองจะส่งโค้ดกลับมาให้เรานะครับเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะส่งกลับไปโดยกลับไปตามที่อยู่ได้โดยตรงเลยนะฮะเราต้องไปผ่าน Lazada ก่อนนะครับเพราะว่าเงินของเราเนี่ยเป็นการชำระแบบปลายทางมันก็จะเข้าไปอยู่ที่ระบบของเราก่อนนะครับ จากนั้นเดี๋ยวเราทำตามขั้นตอนของ Lazada Lazada จะทำการคืนเงินมาให้เราเนาะ ตอนนี้นะครับผมก็ได้ copy โค้ดออกมาแล้วเราก็เตรียมส่งสินค้าตัวนี้กลับไปคืนให้ร้านค้าครับแล้วผมก็ได้แจ้งทางร้านค้าไปแล้วว่า สินค้าเนี่ยมาไม่ตรงตามสเปคที่ผมต้องการ เนาะผมสันนิษฐานว่ามันคือสินค้าลอกเลียนแบบก็ได้แจ้งเข้าไปครับทางร้านค้าก็ได้ทำการขอโทษมาแล้วก็ให้เราส่งกลับคืนไปครับ ก็จะมีเวลาตั้งแต่เรากดอขอคืนสินค้านะครับเป็นเวลาเจ็ดวันทำการเนาะถ้าหากว่าภายในเจ็ดวันเราไม่ส่งกลับคืนนะครับมันจะถูกยกเลิกอัตโนมัติครับผมก็คือหมายความว่าสินค้าตรงนี้จะไม่สามารถคืนได้เพราะตอนนี้เงินมาอยู่ในระบบครับ ในระบบที่ว่านี่คือระบบของ Lazada นะ เราก็จะได้เงินคืนครับเมื่อเราส่งสินค้ากลับไปคืนแล้วแต่ว่าอาจจะต้องใช้เวลาสักนิดนึงนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำการคืนให้ Lazada ก่อน ก็ตอนนี้ผมก็ได้ส่งคืนสินค้าเรียบร้อยแล้วครับทางเคอรี่ก็ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายนะครับเพราะว่าเป็นการส่งคืนตามระบบ เราก็ได้บิลตัวนี้มาครับจากนั้นเดี๋ยวถ่ายรูปบิลตัวนี้นะครับส่งกลับไปให้ให้แอดมินเนาะเพื่อที่จะ อ่าจะได้ยืนยันอีกขั้นตอนหนึ่งว่าตอนนี้เราได้ส่งของกลับไปแล้วส่วนพัสดุนี่นะครับเวลาเราส่งคืนกลับไปอย่างร้านเนี่ยครับผมเอามาทั้งหมดสองชิ้นนะฮะเวลาส่งกลับไปเนี่ยครับมันจะสแกนบาร์โค้ดได้แค่บาร์เดียว เนาะแต่ว่าเขาจะระบุว่าในหนึ่งบาร์เนี่ยเป็นหนึ่งกล่องพัสดุ เพราะฉะนั้นเรามาจากร้านร้านเดียวผมก็ไม่แน่ใจนะว่าการตีคืนของระบบเนี่ยจะเป็นหนึ่งชิ้นหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นสองแต่ทางเคอรี่เองอะระบุให้เรามาว่าเป็นหนึ่งกล่องครับ เขาระบุเป็นกล่องไม่ได้ระบุเป็นชิ้นนะ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปประสานงานกับทาง แอดมินของ Lazada อีกทีนึงครับในการเรื่องคืนเงินตรงนี้เพราะว่าเราต้องถ่ายรูปตรงนี้ส่งให้เขาอยู่แล้ว จากนั้นเดี๋ยวจะมีขั้นตอนต่อไปครับที่จะต้อง รอรับเงินนะครับ เพราะว่าในส่วนของตรงนี้เงินมันค้างอยู่ในระบบของ Lazada เดี๋ยวเขาจะคืนกลับมาให้เราเป็น wallet นะ ก็จะอยู่ในบัญชีของชื่อผู้ใช้บริการของเรานั่นแหละ ในในที่เราล็อกอินเข้าไปในของ Lazada นั่นแหละครับ มันจะเป็นตัวเงิน wallet จากนั้นเราค่อยย้ายเงิน wallet ออกมาเป็นเงินเข้าเข้าบัญชีของเราเนาะ แต่ถ้าหากว่าไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมายครับ ก็เก็บ wallet ตรงนั้นไว้ครับ แล้วก็เอาไปไว้ซื้อของชิ้นอื่นในในเว็บไซต์ของเขานั่นแหละครับ ในของ Lazada ไม่ว่าจะเป็นการชำระเงินปลายทางนะครับ หรือว่าเป็นการชำระเงินไปก่อนของระบบ Lazada อะไรก็แล้วแต่นะครับ สินค้ามาไม่ตรงรายการไม่ตรงปกเนี่ยเราสามารถคืนได้ครับ โดยทำเรื่องคืนผ่าน Lazada โดยตรงเลย เนาะเว็บตรงนี้ครับค่อนข้างจะการันตีแล้วก็มั่นใจได้เลยว่าเงินนะครับจะยังไม่ถูกส่งไปให้ร้านค้าโดยตรงต่อให้ร้านค้าส่งสิน ส่งสินค้ามาแล้วไม่ตรงปกก็ตาม เราก็สามารถที่จะขอเงินคืนกลับมาได้เมื่อเปิดเห็นสินค้าแล้วนะครับ ไม่ต้องไปโวยวายกับทางพนักงานเคอรี่เขานะครับ หรือว่าพนักงานจัดส่งสินค้าเนาะเพราะว่าตรงเนี้ยครับเขามีหน้าที่จะส่งให้เราอย่างเดียว เขาไม่รู้ไม่เห็นแล้วครับว่าสินค้าในกล่องเราสั่งอะไรไป นะครับจำไว้เลยว่าเขาเป็นแค่พนักงานขนส่งครับ ต่อให้สินค้ามาผิดยังไงก็แล้วแต่เราก็สามารถเรียกเงินคืนได้จากทาง เอเจนซี่ก็คือทาง Lazada นะครับ หรือว่าทาง Shopee ก็แล้วแต่เขาก็จะเป็นเป็นคนกลางในการรับเงินเราไว้ก่อน เนาะแต่ถ้าหากว่าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เรารับเงินจ่ายเงินไปแล้วแล้วปรากฏว่าเราไปกด รับสินค้านะครับในภายในแอป ก็คือนั่นหมายความว่าเรายินยอมแล้วที่จะรับสินค้าตัวนั้นไว้ แล้วเงินก็จะถูกถ่ายโอนไปให้ร้านค้าทันที แต่ถ้าหากว่าภายในเจ็ดวันเราไม่กดนะครับ แล้วเราจะทำการส่งคืนสินค้า เราสามารถติดต่อกับทางแอดมินของ Lazada ได้เลยทางทางเพจ Facebook นะครับ หรือไม่ก็ ติดต่อผ่านทางร้านค้าโดยตรงก็ได้ แต่ถ้าเพื่อความมั่นใจนะครับ เพราะว่าร้านค้าเนี่ยบางทีเขาสอดไส้เข้ามานะของบางประเภทเนี่ยของบางชิ้นนะครับเขาตั้งใจสอดไส้เข้ามา เวลาเราคุยกับทางร้านค้า ร้านค้าก็ไม่อยากคุยกับเราอย่างเงี้ย ผมก็แนะนำว่าอย่างไรก็แล้วแต่นะครับ ทุกทุกอย่างนะครับเขามีเว็บเอเจนซี่อยู่แล้วตรงกลางเนี่ยเราสามารถติดต่อเขาได้เลย เนาะไม่จำเป็นต้องไปสอบถามร้านค้าก็ได้ครับ เราต้องการคืนสินค้าเนี่ยเราก็คุยกับทางทางเว็บที่ เว็บที่การันตีให้เขาเนี่ยครับ แล้วก็ทำการจัดส่งกลับไปคืน แล้วก็รอเงินกลับมาครับ เท่านั้นเอง ตอนนี้ก็จัดส่งเรียบร้อยแล้วครับ เราก็ได้ใบเสร็จตรงนี้มาละเรียบร้อยละ เดี๋ยวเราก็ทำตามขั้นตอนต่อไปครับ คือส่งใบเสร็จตรงนี้ไปให้ทางไปให้ทางแอดมิน เพราะว่า ก่อนหน้าที่เราจะได้ใบเสร็จนี้มาครับ เราต้องไป เข้าไปในแอปครับ เพื่อที่จะ เอา คิว อาร์ code ในการคืนสินค้าชิ้นนั้นนะครับ ออกมาเพื่อที่จะให้เคอรี่เขาสแกนครับ ทางระบบของ Lazada เขาจะได้รู้ว่าเราทำการคืนสินค้าแล้ว นะเขาจะไม่ได้คืนเงินกลับมาให้เรา โอเค ตอนนี้ทุกอย่างก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ คราวนี้เป็นหน้าที่เดียวของเราคือรอครับ ก็จะใช้เวลาประมาณสัก เจ็ดแปด วันทำการครับ เดี๋ยวเงินเข้าตีเข้า wallet ของเราเอง เนาะโอเค bye bye ครับ เป็นความรู้นะครับ ยังไงซื้อสินค้านะครับผม ซื้อจากร้านค้าที่มั่นใจแล้วเท่านั้น หรือไม่ก็ซื้อผ่านเว็บเอเจนซี่ที่เรามั่นใจนะครับ เพราะว่าเงินของเราครับจะได้ไม่หายไปไหนนะ จะได้ไม่ถูกหลอกไม่ถูกโกงนะครับผม
Truth Porcelain.